คนนั้นจะอายุยืนมากแต่บางคนทำดีทุกข์นะแล้วทำดีมันจะทุกข์ตรงไหนนะมาดูซิว่าคนดีมีนรกตรงไหนนะคนชั่วมีนรกอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนรกคนชั่วเยอะแยะไปหมดเลยนะแต่แม้คนดีก็ไม่พ้นนรกถ้าไม่เรียนรู้นรกในความดีนะในความดีเนี่ยมีนรกอยู่ถ้าคนไม่รู้จักจะไปตกนรกหลุมนรก ในความดีนี่แหละในความดีมีนรกแทรกอยู่เราต้องเอานรกออกจากความดีให้ได้แล้วมันจะมีดีเพียวๆเลยมันจะเหลือแต่ดีเพียวๆที่ไม่มีนรกนะดีเพียวๆที่ไม่มีนรกจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวค่อยๆเรียนไปนะนรกคนดีเป็นยังไงนะ การปฏิบัติพรหมวิหารสี่พระพุทธเจ้านี่เป็นสหบดีพรหมนะเป็นพรหมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกมนุษย์ที่เจริญสูงสุดในโลกนั้นพัฒนาไปสู่ความเป็นพรหม พระพุทธเจ้านี่พัฒนาไปสู่ความเป็นพรหมแล้วท่านเป็นพรหมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเพราะพรหมนั้นจะเป็นผู้ที่ทำความดีอย่างมีสุขไม่มีทุกข์เจือเลยสภาพที่ทำดีอย่างมีสุขกันแหละนะครับทำดีอย่างมีสุขไม่มีทุกข์เจือเลยนี่แหละคือสภาพของพรหม นะครับเป็นผู้ที่เป็นผู้ประเสริฐแล้วก็เป็นสุขนะครับเป็นพรหมที่เป็นมนุษย์ที่เจริญสูงสุดแล้วนะครับพัฒนาไปอย่างไรครับเมตตา พรหมวิหารสี่เนี่ยจะมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเมตตาแปลว่าอะไรครับเมตตาแปลว่าปรารถนาที่จะให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นปรารถนาจะให้เกิดความพ้นทุกข์ปรารถนาจะให้เกิดความผาสุกจะให้เกิดประโยชน์เกิดสิ่งดีๆนี่เรียกว่าเมตตาเช่นหลายท่านนะมาเข้าค่ายอบรมก็โอ้เห็นว่าดื่มน้ำคลอโรฟิลดีโยคะดีกัวซาดีก็นึกถึงนะบางท่านนี่ก็จะเกิดเมตตาขึ้นแล้วนะคนที่ดีนี่จะเกิดเมตตาระลึกถึงนะคนที่เรารักเราห่วงใยนะโอ้อยากจะให้เขาได้ด้วยกับเรานี่เขาเรียกว่าเมตตานะครับเมตตานี่ปรารถนาจะให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นกับคนที่เรารักเราห่วงใยนะครับกรุณาทีนี้นะกรุณาแปลว่าลงมือทำ กรุณาแปลว่าลงมือกระทำ พอเมตตาเสร็จปุ๊บก็กรุณาเลยลงมือกระทำเลยนะเช่นกรุณาทำนู่นให้หน่อยได้ไหมกรุณาทำนี่ให้หน่อยได้ไหมใช่ไหมเช่นเวลาเรา ไปขอความช่วยเหลือกับใครอ่ะใช่ไหมกรุณาทำนู่นให้หน่อยได้ไหมกรุณาทำนี่ให้หน่อยได้ไหมหมายถึงว่าความว่ากรุณาไงแปลว่าลงมือกระทำนะครับนั่นแหละ กรุณาก็คือลงมือกระทำตามที่เรามีความคิดเมตตาอันนั้นลงมือกระทำให้เกิดประโยชน์สิ่งนั้นนะเช่นบางคนนะโทรศัพท์กลับบ้านกินน้ำยานางไปก่อนกินน้ำยานางไปก่อนกลับไปเดี๋ยวกลัวซาให้นะบางท่านกรุณาเรียบร้อยแล้ว <laughs> ลงมือกระทำนะนี่คือกรุณานะครับลงมือกระทำไม่ว่าจะเป็นการพูด การลงมือกระทำนะนี่คือกรุณามุทิตานะมุทิตาแปลว่ายินดีที่เขาได้ดีหรือว่ายินดีที่เกิดดีขึ้นนะมุทิตานี่แปลว่ายินดีที่เกิดดีขึ้นนะแล้วก็ยินดีที่เกิดดีขึ้นถ้าคนที่เรารักเราห่วงใยนั้นเขาเอาดีแล้วก็จะยินดีนะครับที่เกิดดีขึ้นนะหรือแม้แต่ คือแม้แต่ คนที่ฉลาดเวลามุทิตาเนี่ยเขาจะแม้แต่ดีมันไม่เกิดแต่อย่างน้อยในใจมันเราได้ทำดีแล้วนะเขาก็ยินดีที่เกิดดีขึ้นนะอย่างน้อย เราก็ได้ทำดีแล้วนะได้คิดดีแล้วนะ ดีมันเกิดแล้วในใจเราเนี่ยมุทิตาแบบนี้ก็ได้นะดีเกิดแล้วในใจเราเราไม่ได้ดูดายนะเสร็จแล้วก็อุเบกขาอุเบกขาเนี่ยปล่อยวาง ปล่อยวางคือไม่อยากได้อยากเป็นอยากมีอะไรนะปล่อยวางเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวงนี่แปลว่าอุเบกขา อุเบกขาแปลว่าอะไรปล่อยวางปล่อยวางอะไรปล่อยวางเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง นี่คืออุเบกขา นะไม่เอาอะไร นะอะไรที่เป็นเหตุแห่งทุกข์ความติดความยึดที่เป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวงปล่อยวางหมดเลยนี่คือสภาพอุเบกขาไม่ทุกข์อะไรไม่เอาอะไร ไม่ทุกข์อะไรแล้วไม่เอาอะไรนะให้จนไม่มีอะไรจะเอาเนี่ยแปลว่าอุเบกขานะไม่เอาอะไร นี่คืออุเบกขานะคนส่วนใหญ่นะเวลาเราทำสิ่งดีๆกับคนที่เรารักเราห่วงใยเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเขาได้ดีเราก็จะอุเบกขาได้นะส่วนใหญ่ก็จะวางได้ว่าไม่อยากได้อะไรตอบแทนหรอกไม่เอาอะไรหรอกไม่ติดไม่ยึดอะไรไม่เอาอะไรอันนั้นก็จะไม่เป็นปัญหาหรอก นรกมันอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับนรกมันอยู่ตรงนี้ถ้าเราทำสำเร็จมันไม่ค่อยเป็นปัญหามันไม่ค่อยเป็นนรกหรอกของคนดีแต่ถ้าเมื่อไหร่สิ่งดีๆที่เรามุ่งหมายนั้นนะมันไม่เกิดขึ้นกับคนที่เรารักเราห่วงใย นะ ถ้าเพราะว่าถ้าคนนรกมันอยู่ที่ตรงนี้ครับมันอยู่ที่ตรงที่ว่ามุทิตาเนี่ยบางคนนะไปติดหน้าที่สามของพรหม ไปติดยินดีที่เขาได้ดีแต่พอเขาไม่ได้ดีแล้วยินร้าย นี่แหละ พอเขาไม่ได้ดีแล้วยินร้าย เนี่ยไอ้ตรงนี้แหละมันจะเป็นนรกของพรหมนะหรือว่านรกของคนดีนรกของคนดีเกิดตรงนี้ ถ้าเป็นสวรรค์นะสวรรค์ของคนดีทั่วไปก็เป็นว่าถ้าสมมุติว่าเขาได้ดีแล้วก็มีความสุขกับเขาใช่ไหมไม่อยากได้อยากเป็นอยากมีอะไรตอบแทนก็จบไปก็ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาไม่เอาดีดังที่เรามุ่งหมายนะคนดีจะมีความรู้สึกยังไงส่วนใหญ่ทั่วๆไป ไม่พอใจใช่ไหมคนดีก็จะไม่สบายใจไม่พอใจไม่สุขใจนะจะไม่พอใจบางทีหงุดหงิดอึดอัดดีทำไมไม่เอาดีทำไมไม่เอาดีทำไมไม่เอาใช่ไหมยินร้ายเลยใช่ไหม พอยินร้ายใจสบายไหม ไอ้ไม่สบายบางทีก็น้อยใจเว้าใจแหว่งใจอึดอัดขัดเคืองด้วย ดียังไม่โอ้ย อะไรกันบางทีออกมาเป็นโมโหเลยนะก็เป็นสภาพใจที่ไม่สบายไปตรวจสอบดูเถอะมันจะมีใจที่ไม่สบายอันนี้อยู่ไม่พอใจไม่สบายใจ เมื่อไม่พอใจไม่สบายใจปุ๊บเนี่ย นะร่างกายก็จะเกิด reflex ทันทีเลยเกิดการเกร็งตัวบีบเอาความไม่สบายใจออกเมื่อเกิด reflex ทันทีเลือดลมไหลเวียนไม่สะดวกทันทีเลยเสียพลังทันทีและเลือดลมไหลเวียนไม่สะดวกทันทีพอเลือดลมไหลเวียนไม่สะดวกทุกอวัยวะป่วยได้หมดเลย เสื่อมได้หมดเลยเพราะฉะนั้น คุณจะเป็นโรคได้ทุกโรค ใครที่เป็นพรหมสามหน้าเนี่ยจะเป็นโรคได้ทุกโรคเลยนะ เป็นโรคได้ทุกโรคเลย แล้วรักษายังไงก็ไม่หายนะ รักษายังไงก็ไม่หายหลายคนก็บอกเอ๊ะคนนี้เป็นคนดีคนนี้เป็นคนดีทำไมเขาป่วยเป็นคนดีทำไมเขาป่วยจังป่วยจังไม่หายสักทีเพราะคนดีมาตกนรกตรงนี้แหละมาตกนรกของคนดีนะ พอได้ดีถ้าดีเกิดแล้วก็เป็นสุขพอดีไม่เกิดก็เป็นทุกข์เขาจะใส่ไว้ในฮาร์ดดิสก์เขาเลยนะเขาใส่ไว้ในใจเขาเลยซึ่งเพราะว่าเขาไม่เข้าใจว่าแท้จริงอะนะ คนลักษณะอย่างนี้นี่เป็นคนที่หลงว่าดีเป็นสุข เป็นคนที่หลงว่าดีเป็นสุขแท้จริงดีไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ในใจเรานะโดยสัจจะแท้ ดีไม่ใช่สุขดีไม่ใช่ทุกข์ในใจเรา ดีเป็นประโยชน์ดีเป็นคุณค่าดีเป็นสิ่งที่ควรทำดีเป็นสิ่งที่ควรอาศัยดีเป็นสิ่งที่ควรส่งเสริม แต่ดีนั้นก็ไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ในใจเรา ไม่ใช่สิ่งที่ควรติดควรยึดว่าจะต้องเกิดว่ามันต้องเกิดต้องเป็นนะไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ในใจเรานะมันเป็นกลางๆก็มันเป็นประโยชน์อยู่อย่างนั้นอ่ะเป็นกลางๆเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่อย่างนั้นแต่ใจเราไปสุขไปทุกข์เอง และในขณะเดียวกันชั่วเองก็ไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ในใจเรานะชั่วมันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างนั้นอ่ะนะมันเป็นความเดือดร้อนเป็นความไม่ดีเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเป็นสิ่งที่ควรต้าน อยู่อย่างนั้นแหละแต่ก็ไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ในใจหรอก แล้วทั้งดีทั้งชั่วนะไม่เคยหมดไปจากโลกนะเมื่อเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่คนก็ไปสุขไปทุกข์เอง พอเจอได้ดีเป็นสุขพอเจอชั่วทุกข์พอดีสุขพอเจอชั่วทุกข์ตกลงชีวิตก็เลยสุขสุขทุกข์ทุกข์ใช่ไหม ชีวิตก็เลยไม่พ้นทุกข์อ่ะ พอเจอดีแล้วก็สุขพอเจอชั่วแล้วก็ทุกข์เอ้าแล้วตกลงในโลกใบนี้นะมันจะหมดชั่วไหม ชั่วมันก็ไม่หมดใช่ไหมพอคุณเจอชั่วแล้วทุกข์ตลอดเนี่ยแล้วคุณจะพ้นทุกข์ไหม คุณก็ไม่พ้นทุกข์พอเจอดีถึงสุขพอเจอชั่วถึงทุกข์นี่แหละคนที่หลงว่าดีเป็นสุขจะใส่ฮาร์ดดิสก์ใส่ไว้ในฮาร์ดดิสก์ตัวเองเลย ว่าถ้าดีได้ดีนะฉันจะเป็นสุขถ้าชั่วนะฉันจะเป็นทุกข์เพราะเจอเหตุการณ์นี้ก็ชีวิตก็แกว่งตลอดเลยเสร็จแล้วเวลาใกล้กลียุคเนี่ยถามจริงเธอระวัง ความดีกับความชั่วอะไรจะมากกว่า ความชั่วมากกว่าคนทำชั่วมากกว่า เพราะคนดีนะคนที่หลงว่าดีเป็นสุขพอไปเจอชั่วปุ๊บ ระหว่างกระอักเลือดตายกับวางใจได้จะเป็นข้อไหน กระอักเลือดตายนะเจอชั่วไม่ชอบเกินทุกข์ทำไมมันเยอะอย่างนี้วะทำไมชั่วอย่างนี้ทำไมไม่ดีอย่างนี้ทำไมชั่วอย่างนี้อันนั้นก็ชั่วอันนี้ก็โกงอันนี้ก็ไม่ดีแบบนั้นแบบนี้อันนั้นก็ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กอันนี้ก็ไม่ตรงเวลาอันนี้ก็ทิ้งขยะไม่โอ้อะไรบ้างก็ไม่รู้นะชั่วทั้งหลายแหล่นะรับรองนะอันนี้ก็พูดไม่ฟังกันเลยอะไรก็ว่าไปนะโอ้ยนะคุณจะเจอชั่วสารพัดเลย สารพัดเจอทีไรสะสมทุกทีใช่ไหมเจอทีไรไม่พอใจทุกทีไม่สบายใจทุกทีสะสมความไม่สบายใจไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆก็อักเลือดตาย คนดีจะกระอักเลือดตายตอนนี้แหละนะถ้าคนดีไม่ล้างนรกของคนดีให้ได้นะจะล้างนรกได้อย่างไรทีนี้เนี่ยจะบอกวิธีล้างนรกนี่แหละนะ วิธีที่เราจะล้างนรกอันนี้เพราะไม่เช่นนั้นนะถ้าเราอุเบกขาหรือว่าวางความทุกข์จากการเห็นชั่วนั้นเห็นสิ่งที่ไม่ดีนั้นไม่ได้เลยนะรับรองเลยเราคนดีจะทุกข์ตลอดกาลนานเลยแล้วเราจะวางความทุกข์อันนั้นได้อย่างไรนะ วิธีจะวางความทุกข์อันนั้นได้เลยนะเวลาเราฝึกไปช่วยคนเขาจะฝึกใช้แบบนี้วิธีทำพรหมที่มันครบสี่หน้าวางทุกข์ให้ได้เวลาดีมันไม่เกิดหรือว่ามันไปเจอสิ่งที่ไม่ดีดั่งใจเราหรือเกิดอารมณ์ที่ไม่ดีขึ้นเนี่ยเราจะฝึกวางอุเบกจะฝึกอุเบกขาวางความทุกข์นั้นได้อย่างไรนะวิธีฝึกเนี่ยฝึกใช้ประมาณ5คำนี้นะใครฝึกใช้ประมาณ5คำนี้ เราจะช่วยได้มากเลยนะนี่เป็นสัมมาวาจาที่จะพาเราพ้นทุกข์ นี่เป็นสัมมาวาจาที่จะพาพ้นทุกข์นะขอยืนยันเลยแล้วคำเหล่านี้เนี่ยแท้จริงแล้วพระพุทธเจ้าใช้ในอดีตเดี๋ยวผมถึงจะบอกว่าใช้อะไรนะแต่เป็นสภาวะที่พระพุทธเจ้าท่านใช้นะครับ เอาละคำเหล่านี้คืออะไรนะเวลาเราไปช่วยใครก็แล้วแต่นะให้ฝึกสิ่งเหล่านี้ไว้แล้วเราจะเป็นคนดีที่มีสุขนะครับฝึกคำเหล่านี้ไว้จะดีไหมจะเหมาะไหมจะเห็นอย่างไรจะลองดูบ้างไหมเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะ ฝึก5คำนี้ไว้นะประมาณ5คำนี้หรือความคำที่มีความหมายใกล้เคียงเหมือนกับ5คำนี้ก็ได้นะจะดีไหมจะเหมาะไหมจะเห็นอย่างไรจะลองดูบ้างไหมเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะ จะดีไหมถ้าจะลองทำอย่างนั้นอย่างนี้ดูจะลองไหมจะลองดื่มน้ำคลอโรฟีนดูจะลองกัวซาดูจะลองโยคะดูเห็นคนนั้นคนนี้เขาทำแล้วเขาได้ประโยชน์แบบนั้นแบบนี้นะ พอเราบอกเข้าไปเสร็จแล้วจะดีไหมจะเหมาะไหมจะลองดูบ้างไหมจะลองโยคะดูบ้างไหมอะไรก็ว่าไปนั่นในคำเหล่านี้เสร็จแล้วอย่าลืมตบท้ายอย่าลืมคำนี้เด็ดขาดเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะ เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะอย่าลืมตบท้ายตรงนี้เด็ดขาดนะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะเนี่ยอย่าลืมเด็ดขาดเลยคำนี้นะเราบอกว่าเราไปเจอสิ่งนี้สิ่งนี้ นะดีแบบนี้แบบนี้นะก็เล่าสู่ฟังนะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะอย่างเงี้ยนะ นะจะดีไหมจะบอกไหมถ้าจะลองทดลองดูอะไรเงี้ยนะก็บอกก็ได้แล้วเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะ คำเหล่านี้แหละนะเป็นคำที่ เขาเรียกว่าเป็นคำที่ทำพรหมทั้งครบสี่หน้าเลยถ้าเราฝึกสัมมาวาจานี้จะเป็นพรหมที่ครบสี่หน้านะ ครบสี่หน้าอย่างไรนะสมมุติมันแล้วมันจะมีอานิสงส์อย่างไรนะอ้าวถ้าคำเหล่านี้เนี่ยถ้าเราไปใช้ช่วยเหลือคนนั้นคนนี้เนี่ยถามว่าคนที่ถูกเราช่วยเหลือเนี่ยจะทุกข์ไหม ถ้าเราไปใช้คำเหล่านี้ไม่ทุกข์ใช่ไหมทำไมจึงไม่ทุกข์
ก็เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้
เพราะเขาเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ใช่ไหม <laughs> คนแหมเล่นตอบกับปั้นทุบดินเลยนะ <laughs> เพราะเขาเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้มันก็จริงนะมันก็จริงอ่ะก็ใช่นะเพราะเขาจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ใช่ไหมคนที่ทำใจว่าจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้คือคนที่ไม่ทุกข์ใช่ไหม นะก็เขาจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้เขาไม่ถูกกดดันใช่ไหมเขาไม่ถูกกดดันไม่ถูกบีบคั้นบีบบังคับใดๆจากเรา เขามีอิสระเสรีที่จะตัดสินใจนะเพราะว่าความอิสระแท้นั่นแหละก็คือความผาสุกแท้นะเขาได้อิสระไงเขาไม่ถูกกดดันอะไรเขาก็ไม่ทุกข์อะไรใช่ไหมถ้าเราไปช่วยคนแบบนี้หนึ่งคนที่ถูกช่วยก็ไม่ทุกข์อะไรเพราะไม่ถูกกดดัน ไม่ถูกกดดันอะไรอ้าวถามว่าคนที่ไปช่วยจะทุกข์ไหม ทำไมจึงไม่ทุกข์ เพราะเราก็ไม่กดดันตัวเองเหมือนกันใช่ไหมเราไม่กดดันตัวเองเพราะเราก็ไม่ได้คิดจะเอาอะไรกับเขาเหมือนกันใช่ไหมเราให้เป็นการให้ที่ไม่คิดจะเอา เราให้เขาตัดสินใจเองเราให้สองชั้นใช่ไหมอันชั้นแรกเราให้สิ่งดีๆให้ข้อมูลดีๆไปใช่ไหมชั้นที่สองเราก็ให้เขาตัดสินใจเองใช่ไหม นั่นแหละเป็นการให้เพื่อให้ คนนี้เป็นคนที่ให้เพื่อให้คนที่ให้เพื่อให้จะไม่ทุกข์ ส่วนคนที่ให้เพื่อเอาจะทุกข์ ผมได้บอกถ้าให้ให้หมดจะไม่ทุกข์ จึงบอกให้จนหมดเอานั่นแหละจะไม่ทุกข์แต่ถ้าเมื่อไหร่ให้แล้วยังมีติ่งของการเอาอยู่จะทุกข์อยู่บางคนเนี่ยนะถ้าเขาหลงดีมากๆเนี่ยเขาจะไม่ได้ให้เพื่อให้นะ เขาไม่ได้ให้เพื่อให้นะไม่ได้ให้เพื่อปล่อยวางอันนี้เราปล่อยวางเลยใช่ไหมปล่อยวางเลยว่าเขาจะเอาหรือไม่เอาก็ได้คือสภาพปล่อยวางคนที่ปล่อยวางจะไม่ทุกข์คนที่ให้ จนหมดเอาเป็นการให้ที่แท้จริงการให้จนหมดเอาเป็นการให้อย่างแท้จริงการให้อย่างแท้จริงจะไม่ทุกข์แต่มีบางคนนะถ้าเขาหลงว่าดีเป็นสุขมากๆเขาจะไม่ได้ให้เพื่อให้แต่เขาจะให้เพื่อเอาคนที่หลงว่าดีเป็นสุขมากๆนี่เขาอยากจะเสพดีเพราะเขารู้ว่าถ้าดีเกิดนั้นฉันถึงจะสุขถ้าดีไม่เกิดฉันทุกข์ เพราะฉะนั้นเขาก็จะหาทางทำให้เกิดดีให้ได้เพราะเขาหลงว่าดีเป็นสุขเขาอยากเสพสุขเมื่ออยากเสพสุขภาษาที่เขาใช้เขาจะไม่ใช้แบบที่ผมว่ามาเมื่อกี้นี่หรอกนะภาษาที่เขาใช้เขาจะใช้ยังไงครับ เขาจะใช้เป็นในเชิงกดดันบีบคั้นบีบบังคับให้คนทำดีตามใจที่เขามุ่งหมายเพราะเขาต้องการเสพดีอันนั้นเพราะฉะนั้นเวลาเขาใช้ภาษาเขาจะไม่ใช้เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้หรอกเขาจะใช้อีกอันหนึ่งเลยต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ควรทำอย่างนั้นควรทำอย่างนี้ทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้ใช่ไหมภาษามันจะเป็นจี้จี้อ่ะเป็นจี้เป็นกดดันบีบคั้นบีบบังคับยัดเยียดเผด็จการอ่ะ ภาษามันจะเป็นเผด็จการยัดเยียดให้คนน่ะทำดีดังที่เขาหมายเพราะว่าเขาต้องการเสพดีอันนั้นเพราะฉะนั้นมันเป็นการให้เพื่อจะเอามันจะเอาดีตอบแทนมันจะเอานิสัยดีๆตอบแทนแต่เขาจะหลอกตัวเองว่าฉันไม่อยากได้อะไรตอบแทนหรอกอยากแค่ให้เขาได้ดีเท่านั้นอ่ะไม่อยากได้อะไรตอบแทนหรอกแต่แท้จริงไม่ใช่จะเอาพฤติกรรมดีๆของเขามาเสพ พอจะเอาพฤติกรรมดีๆมาเสพภาษาจึงมันจะออกไปในเกตกดดันบีบคั้นบีบบังคับนะเพราะว่าติดดีหลงดีแล้วเข้าใจอีกว่าตัวเองไม่เอาอะไรไม่เอาไงจะเอาตรงๆอยู่แล้วจะเอาพฤติกรรมดีๆของเขามาเสพอยู่แล้วยังบอกว่าตัวเองไม่เอาอะไร